ภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านทองเยาวราช สุวินทวงศ์หน้าตลาดสุวินทวงศ์หมู่หนึ่งตำบลคลองอุดมชลจรอำเภอเมืองฉะเชิงเทราเผยให้เห็นภาพชายอายุประมาณ 35-40 ปีขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีขาวดำ สวมใส่กางเกงขาสั้นเสื้อสีชมพูทำทีเข้ามาจำนำสร้อยคอทองคำปลอมน้ำหนักหนึ่งบาท เมื่อได้เงินไปแล้วในวันเดียวกันยังขี่รถจักรยานยนต์วนกลับมาเพื่อขอเพิ่มเงินจำนำเพิ่มแต่การกลับมารอบนี้เจ้าของร้านรู้แล้วว่าเป็นทองปลอม จึงทำเหมือนยังไม่รู้หรอกขอบัตรประชาชนชายคนดังกล่าว แต่ชายคนนี้บอกว่าจะกลับไปเอาบัตรประชาชนที่บ้านมาก่อนจะขี่รถหายไปไม่ยอมกลับมาทำให้นางสาวอัชราพันธ์ไถ่ประยูนอายุ 33 ปีพนักงานขายทองในร้านนำคลิปนี้ออกมาเตือนภัยและตามหาตัวชายคนดังกล่าวให้ออกมาแสดงความรับผิดชอบ ทางผู้สื่อข่าวจึงเดินทางไปยังร้านทองดังกล่าว เพื่อสอบถามเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนางสาวอัชราพันธ์เปิดเผยว่า
เป็นสีขาว
อืม
ค่ะ ก็คือทุกครั้งอะค่ะว่าอะไรอะ
อันไหนอยู่ไหนครับถาดทองที่เอาเอามาจำไว้
คือสองอันไม่ได้จำพร้อมกัน
อ๋อครับ
แล้วเมื่อวานที่มาเนี่ย ก็คือว่าอันเก่าของเขาอะที่มาจำคือหนึ่งบาท
ครับ
แล้วเขาเอาไปไม่เต็ม แล้วเขาจะมาเอาเงินเพิ่มกลับมาจำอันใหม่
อืม ครับ และทำไมพี่ถึงรับจำไว้ฮะ
คือตอนนั้นอะมันยุ่งยุ่ง
ครับ
คืออันเนี้ยเราก็เลยไม่ได้ แล้วก็เมื่อวานคือ จะมาเพิ่ม
ครับ
จำนำอันนี้ค่ะ แล้วก็มาจำนำเพิ่มซึ่งเราไม่ได้ยังไงก็
ครับครับ อ่า
ได้ไหม
ได้ครับโอเคครับอ่าครับชนะภัยใช่ไหมจันจำรัดหนึ่งหมื่นบาทเนาะทองหนึ่งบาทอันนี้มาพร้อมสร้อยทองอย่างนี้เลยใช่ไหม
ไม่ค่ะอันนี้มารอบแรกค่ะ
อ๋อมา รอบแรกทองมารอบแรกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วพระพระมาตามรอบสอง
พระมารอบแรกอันนี้มารอบสองค่ะ
อ๋อพระมารอบแรกทองมารอบสองทำไมพี่ถึงรับจำฮะตอนนั้น
คือมีคนมาหลายคนใช่ไหมคะตอนมามาจำทีนี้เราก็เลยไม่ได้เช็ค
ครับ ครับ
แล้วคือเขาเอาไม่ได้เต็ม
ครับ ครับ
อ่า แต่ทีเนี้ย คือพอหลังจากที่เขาไปแล้วพอว่างๆเนี่ย เรามาดูแล้วเรามารู้ว่าของปลอม
อ๋อมารู้ที่หลัง
แล้วทีนี้เราอะจำหน้าเขาได้
ครับ
คนเนี้ยเคยมาจำนำหลายครั้งแล้ว
ครับ
แล้วทีเนี้ยครั้ง เมื่อวานเขาจะมาจำนำเพิ่ม แล้วเราอะรู้อยู่แล้วว่าของที่เขาเคยมาจำนำอะเป็นของปลอม
อืม อืม
เราก็เลยอยากจะขอบัตรประชาชนเขาเพื่อจะยึดเอาไว้ แต่ว่าเมื่อวานอะพอเขาจะมาจำใช่ไหมขอบัตรประชาชนเขาบอกบอกว่าบัตรประชาชนเขาไม่ได้เอามา
อืมครับ
เขาขอเอาเขาเรียกว่าอะไรอะเขาขอกลับไปเอาก่อนแล้ว เหมือนอันที่เขามาจำเนี่ยของปลอมเนี่ย น้ำหนักหนึ่งบาทเขาเอาไปแค่หนึ่งหมื่นเขาจะขอเพิ่มได้ไหมเราจำหน้าเขาได้
ครับ
เราก็เลยจะขอบัตรประชาชน เพราะว่าเขาจะมาจำด้วย
อืม ครับ
นั่นแหละค่ะ ก็คือเป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงขอบัตรประชาชน
อ๋อครับ
อืม
แล้วแล้วได้เข้าดำเนินไอ้แจ้งความหรือยังครับ
คือไม่ได้แจ้งค่ะ เพราะว่าเมื่อวานอะที่คุยกันอะคือเขาอะบอกว่าเขาจะเอาบัตรประชาชนมาให้ เพราะว่าเขาจะมาจำของเพิ่ม
อืม ครับ
อืม แต่เขาไม่มา
ครับ
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาน่าจะไหวตัวทันแล้วหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างนี้
อ๋อครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับข่าวเด่นทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย